คักก็จะโย่นหายนิดไม่ได้ก็คักแล้วย่นหายนิดเนาะโอ้ยก็เอ้ยตายแล้วจะมาคักสิเนี่ยเปน้องให <c oughs> มค่ะก <c oughs> ็คำซีไป <c oughs> มีผู้ซารมาอยู่น้าผมแล้วไอ้ของคำซีเลยนี่โอ้ยเพิ่นมันเสน่ห์แห้งอยู่แล้วเอออเาเห็นเพชนในคลิปเมื่อกี้มันจูดไปเยอะแต่ว่าหนึ่งเอาในคลิปบิ๊กใหญ่เด้มันว่า ว่าโบเจะสู้คือว่าก้อยกับบัลลีบดอกนะ <c oughs> บ้าก้อยว่าก้อยกับบัลลีมันเสื <c oughs> อ้อแจ็คบุหรีนะอาจจะเืออยาเอ่ยบอนอายอยู่อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายทักแท่อยากเข้าไปมันหมายถายคำแรกใกลไปสู่ขเขาจะแต่งงานสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นออ้องปล่อยาปแล้วหมดแล้พบกับบัตรตีกาลางหน้าเนาะหลังจากที่เรได้ลงคลิปเมื่อวัหกมือแล้วพี่น้องเนาะ ือว่าประตีไข่เราพี่น้องส่วนนึ่งก็คือเทนคลิปล่าสุดประตีลงไปก็คือบอสบายเราพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาใครได้แล้วเาพี่น้องเนาะกลับมาสุขภาพค่อนข้างว่าประมาณเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็เรียกว่าสิมเงินห้าชิมงานกับบริเมือ่อเนาะที่ว่าอยู่บรั่งเศสแะไรพี่น้องคือเห็นแจ้งว่าชิมเงินหากันแต่ตคิดคุณก่อนกับบริเมือ่อเนาะเพราะว่าประตีกับบสบายกระซองทิศเนาะซ่อง,ะองสามทิศกับบริพอกันก็เลยว่า มาโมือนี้กาสิทุกคนโทรลินมาโทรยามกุ้าเนาะเพราะว่าเห็นคลิปบาวเบคือกับอาครับชีกับเขาเมืองไทยเนาะก็เลยเลือแต่อากอยกับบาวดิมเนาะที่ว่ายังอยู่ห้องอยู่ประเทศเราก็เลยว่ามาตุยกอสิเออถือโอกาสโทรเยี่ยมยามตามข่าวกันเนาะเพราะว่าโดนระบบเห็นกันพี่น้องกขึ้นหอดขึ้นย่านกันกันนาพี่น้องเพราะว่าเคยสั้์ที่ห้างกันเคยพบปะสังสรรค์กันแล้วบริเว พอกันดนกันพี่น้องแล้วก็เลยขึ้นหัวกันพีน้แต่ประติกับชิโต้ย่างตัวใหญ่มาเนาะแล้วก็บ้าก้อยเพกันก็บลองแซงก้อยนะก็ยินข่าวว่ายายหองเนาะยายหองแล้วก็ไปซื้อต่อซื้อเตียงมาโอ้ตอนนี้ที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนอย่างไอ้นอกแต่ว่าประตยกับโบได้ขึ้นเมื่อเนาะคือเห็นอะไรสภาพประติยังไข่อยู่เนาะคือตอนนี้ก็ยังเสียงยังไปแหบ่พี่น้องเลยตอนลรกพี่น้องมีแต่ประตยกับชิโท้ฮาไปเลยเนาะสิโทต้ย่ยงตัวใหญ่เป็นเนาะว่า บาดิบก็มาแขว้คือสิอยู่หออยู่เนาะเพราะว่ากระแส5เพิ่นน่ะว่าเป็นจังไจ๋ได้ว่าก็เลยว่าสิโทรดิน้ําเด้อซั่นว่าดนแล้วก็บ่ได้ติดต่อกันนะพี่น้องบ่ได้ดินกันก็เลยว่าี่นอก็ว่าสิโทรดินยากันนะพี่น้องเนาะโทรากจเดเนาะัเบ่ดบบ่ก่อยบ่คําีนนีเข้าไปไทยก็บ่แบกคือเนาะบ่ว่าอ่าคําีสิมาาวไทยบ สิโทรหาเนาะกับสิเนาะอย่ารบกวนเพิ่นเนาะสิโทรหาบาดีมกวายเนาะว่าประเด็นยงอยู่เนาะจังซี่เนาะ2คนอยู่ปักเซนอกกันนั่นเพิ่นเอกอ่านี่จากกันเนาะบ่เห็นอยู่อยู่กันเนาะตุ้ยกะหาก็ตื่นจากไขเฮาก็ฟื้นเนาะหาก็สิมีแห้งหลายๆุูมตายกันอยู่พี่น้องเอ้ยยังเพิ่นแขงแห้งคักเนาะก็บ่ได้ไปหาเพิ่นซ้ําเลยสิโทรหาเอาเนาะโทรยาๆามข่าวนะพี่น้องเสียงยังฮอยู่ เดีตัวาดิมก่อนปจังได้จะได้บ <sh> <sh> mm ัด hmm. ี oh, ิมโอ้ยเกือบบอลโอ้จะมันจะคักก็จะยนหานี่ไม่ได้ก็คักน้นย่นหายนี่น้อโอ้ยก็ตายแล้วจะมาคักแตเด้ มิแตอร์ได้คางน้ำมา้งนี่ยถ้ายาดีสุดสงไปไเนี่้ใจาุงมันก็มันก,นก็หวัหวหวย้ยวหยนั่นนึงหวนนึงท <c oughs> ันีขาดเป็นใจได้สบายดีพี่ไดไข่อ้าก็ฝืนนะก็ฝืนเสียงยังเป็นเป็นวัดยัเป็นแหบอยู่นี่โอ้ปะเอะไรนี่น้องกกแล้วนะจะป้องกันป้องกันจะดี้าเื่อได้ิดพลาดอะไรด้ข่อยโอตายแล้ว <c oughs>

มีแต่ผู้เป็นคักๆเนาะนี่ยังอ,เ,อเป็น <c oughs> ฮนกตัดเลเ็ไอวี่ะมันอันตรายคนีกเลยโอ้ตายแลตายแลพิพดผ่าเด้จะได้มาดีมม <c oughs> าดีมเ <c oughs> ด้บอดี่บอสส่วงเดี่ โอ้ยกาตาตาที่ผ่านแล้วบนาเลยคอยนไานเอย้เคัพีนีไปไปไทยจะได้เร่เหมือนนี้นะฮะคัพสียินข่าวไปไทยเหมือนนี่จจะได้อีกน้อไปไทยกับีกแล้วขีดมาแล้วคีสักักแล้วเข็ดซดจะได้เรกด้ะักแลคักแล ตาแต่ได้เดินเป็นไถ่ท่นี่แล้วกต่ว่างๆแน่แล้วเนาะแต่ว่ามันยังเพิ่นกลับมาลอยคือเก่กานะสุขภาพอาทิตย์หน้าด้จะมาบอกอาทิตย์หน้าลงมาเนี่ยไป,ไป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 ดีไรบ้านนี้ทีตนานี่เ<อ>ขาคันบมเป็น,นยักษ์ก่อนแาาลนนน้วยินว่ายินว่าเปิดหองแล้วจาคิดว่าจะเอาเจ้าสาวม,มาอยู่หรือบ่ก็เลยโทรถามข่า,าว แต่ตออก็นอนองเกก็ซียันบลอดนอนจะพิษแพ่เสือกันอี่นอติดมาเรียบร้อยเด้คอยคบซีนะครับซีป็่โตโตแพเสือนะครับซีเ่โอ้ตายแลวระวังหนึเลยเด้อ ไปส่บไร่เลยชองทตะเดียวไปไ่นี่้กินมเนี่ยปนกบป,ปนกบป,ปนกบก,ก,กับอ่าควซีนเสรื่อะในหมูเออขัวพักสู้เครื่องไนหมูครงในหมูมอ่าแ่บแ่บ,บทันี่กินแต่กุลละไก่ตำบมกุงตำบกตัวเนาะ เอาใหญ่ใหญ่ใหญ่หอจะใกล้ันใกล้เต๋อกันบ่หรือว่าอยู่ห้องข้างกันกากันหนนบ่เดียวบ่เดียวในตะวัน้เ่าหองนโอ้หองเบอร์รกจะอยู่เขอยู่ต้งงานตั้งานั้งุดดิโอมเฮโมเหองโตเขาใหญ่อรบ่แม่บ่เออหองมันหองผู้า โอ้โอ้ยุ้งเห็นลงคลิปลงยังเนี่ยน<ม>ี่นจะดได้เป็นได้ลงคลิปเป็นได้เป็นได้มันจะไดไรมันลายเหลืองลายมันลุ่มเหล่าประจักไข่ประจักนั่นตดเป็นหทนเป็นหนีอยู่คือมันจะโย่นหายแล้วถนะือบัตรผิดพลากษาเลยจะได้สารว่าสันนิษฐ <c oughs> ผมไปเลยผไปแลว,แลวเรียงงานเนี่ยกั้งแต่ยี่บอไปพับช่วงผู้นีนไข่ช่วงเสาทิศตอการคาก็โอเคอยู่เด็กไปเราเรียงงานเราไปไปไปนี่นี่ตันนี้เรียงงานก่อนอกมาจะเดียวกัน เอาเบียวงานก็เป็นไงนอนเออเอานเตะไม่ได้หอเออไ้เป็นแบบการอินดิเล็กซะแบบมวนแบบซ่นแบบรุนนไปหาชิมงานเดยเพอไห้ไปเรียเลยนี่อันนี้เอาตัวนี้ไปลัก,กก่อนจะได้บาดีมันได้ตัดสิใจ,ใจใดีเลยที่เนอะบาสิเขาตำรวจสิ<ต>ใจแล้วตัดสินใจผมไปสัมผัสแล้วเออดีดีดี อืด <Lindsey> ีดีมาเดินไซ์ครบเต็มรูปแบบเลยแม่แลวดีแลวดีแลวดีและมาถ่ายได้การเรียนมันมวนอืมเพราะว่าเพราะว่าเขาท่าเขาจามันคิดถึงแล้วเพราะว่าเริ่มเริ่มล้นเริ่มต้นโดยโดยตัวนี้เลยเพราะว่าไงมันเริ่มต้นโดยการมันลายแล้วมันจะออกหยากนะแม่คันเท่าตัดใจวลาคันบ่มียังแบบเป็นพลาเน่ะเขาเอาทั้งเดี่ยวไปเลยมันก็สบายนะ ที่ว่าสองทางที่ว่าดีเดียวอพอใจนะั่นจริงรที่โต้ท่าอยู่ตอนนี้กับแมนทีแน่แรกกับมีปัญหาอยังนั่นแหละวกัยังคืดน้ำอยู่แล้วคืดว่าจะสิไปเห็ดตั้งนั้นตันนี้มันไปได้ดีแล้วนะนการฉิบไปเห็ดเป็นพลังงานมันก็นอยากเริ่มต้นใหม่อะไรสำนับนึ่งใหม่ก็ยากกันแล้วอืมกันน่นาจะว่าก็ดีแล้วจ, <laughs> จะได้บอกไปใช้บ่เหมือนนี่ เขาเสียกันนี้โอ้ยบพท่านเลยสินางรนตะปมมมก่นนางร้ตะปมันไันมปวปจจบกไปหาอาจาปพีแพร่ล่ามันก็ดีนะโอ้มันหายขาดไห้มันหายขาดก็จะสิบปเออเอาเป็นมา ุแขมากมงับกับคำีไปูามอยู่นํายซีเลยนี่โนมันเสนห์แห้งอยู่แล้วคำสีมันคำสีมันเสนแหงมันเลือกได้ดนบลอนนเนอาเพในคลิปเมื่อกี้มันจูดไปแต่ว่าหนึ่ง อเอาในคลิปยิงใหญ่เดวันว่าน่าบูโจสูคือว่าก้อยกับบารีบดอกนะบอะะกก้อยบอก้อยกับ,ยนะบบารีบมีเสื้อแจบุหร้นะม่าิสองใหสองยิงใหญ่เดลงไปเพิ่งลงลงแหล่งเลยไปซื้อทีวีอยู่ไทยเดยอืเออ กเลยค่ะอะไรค่ะอะไรนะค้านางโซกันกล้อยกันนีคือเราเม่กีมนจะได้โซ่รถอยู่้เ,เออดีแนละ้วเห็นว่เนาเห็นว่าเห็นหเห็นรถเห็นรถแล,ลก้อยแลนเขาเช่นทานนแบุมแม่เปิดคำเียบุบแม่รถก้วยกันเดี๋ยวรถก้วยมีท้องยางคำเชีวปะรอจ้อเออบนจูรถล,ละรถรถก้อยมันต้องมีทงยางรถคันนี้มันมีทงยางขงนวะ

หัวย่างเลยเหรอเกือบเกี้ยงน้ำเห็ดเนะโอยตายคัสีมันก่ะสาหนานสนัดเนาะมันยองสนัดได้เนอะโอ้สขอมหจะมีข่าวปุ๊บมสิตายแล้วครับสีเอ้ยเป็นสีนออยู่อื่อเยอะได้เองเดี๋ยวนี้เอยจะไปซักโรมใหม่เดี๋ยวนี้ อาขากลด้จะไหนจะไหนมีเฮาไตใส่ยยก,กันากกแหลกก้คนปส,สารสะไรโ,โอ้โหกูก็ยาน,นนั่นเลยจะไปสั่งนาเนี่ยเอาเอาเราตอชิปขอเชนําได้เลยเอาเราต่อชิปขอไชนําคาเซราดิขากเนอัปฏิเสธมาบริเหตุยวนี่ฮะ

คอได้ได้คอนสีซ้อนมวยนี่เนีโอ้ทำจะมได้มีอะันเข้าได้บอลตุยทำพี่จวมาอุกใจอยู่นี่ทำสีเรนี่ทำนั่นอนาะไ้เยนี่มันเอาหมดบุนลูกค่คอยอุกใจอยู่นี่ตลาดเนาะตลาดเนาะำสีเนาะก็มปนอยานีอีกสวยคือจูดกูยอีกสิวะไปไทยดีมันจูดกูยีสิวน่มันงสองเยวเาเนี่นาะ

อยังอีกแล้วซูเนาะสิวานกูไปไทยดีไปจูดกูอีอก,รรนะลกลแล้วสิวานดีั่มิไงอยู่ะูัวแ้บวตราละสนานเนาะมีเต็มวางดีๆเจอกันเนาะขึ้นไปหากันเนาะ <laughs> <laughs> <laughs>

ใส่แล้วเนาทุกคนเนาะที่ว่าบริเห็นกันดนเนี่ยพี่น้องโทรลินโทรยามกันเพราะว่าประติขาเขาฝืนจากไข่มาใหม่ไม่นะห้าก็แข็งแห้งเนาะแต่บาริบกับบาริบอกเมื่อทิศนี้แหละแต่บริได้เมื่อพี่น้องก็เลยว่าเอาโทรทำเยี่ยมยามทำข่าวกันเอาซะก่อนเนาะทำแบบแข็งแห้งอะไรจะสีไปเนาะพี่น้องเนาะแข็งแห้งขาแข็งแห้งสุขภาพกับมาโอเคเนาะแล้วกการที่ขึ้นไปห้าพวกเพื่นเนาะปริเรีนกันคือเกาอะไรพี่น้อง ถือว่าบทตอนนี้อาก้อยกับบาร์ดีมกันอยู่ห้องสองคนเนะาะสำหรับบาร์คำซีเป็นออกเมื่ออ่าเมื่อไทยนั้แบกกื้นเนาะถือว่าเป็นหมดอายุบ้านเลยหมดอโทรหาเพื่นเนาะบางอย่างรบกวนเพื่นย่างว่าเป็นกำลังสีอยู่สี่นอดนะนะอยู่ไทยเพราะว่าเป็น,เป,นเป็นเมื่อยเดื่อทางนี่เนาะแต่ว่าจะสี่เมไหรไปเจอกันตัวจริงเป็นแล้วเนาะถือว่าคลิปการบอกหยอกใหญ่กันไปกัน จุดกันหลีนซื่อเลยพี่น้องเลยยอกใหญ่ในสื่อพอมมวลซื่อเนาะที่ว่าบ่มีอยังบ่มีความเป็นจริงทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ,นะที่ว่าพวกเอาเป็นสายเฮฮาสายตลกเฮฮายอกกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายคลิปนี้ก็มีตัวฉนีนพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าเด้อเข้าอกขอกบใจทุกคนที่ครับเบิ่งเนาะที่ว่าประตูเงียบดนก็เลยว่าบ่มีอยังเห็ดเนาะก็เลยว่าพื้จากไข่มากกับทรหาโทรดีทั้งกันเนาะไปประตูประตูสบายดี <c oughs> Kerja yang diikat kembali dalam timbalan. No beri dalam timbalan kerja outdoor binatang. Selamat malam. Bye bye.